ในเมืองหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าต้น เขาเป็นคนทำงานหนัก ขยันขันแข็ง แต่ด้วยความรับผิดชอบที่มากมาย งานที่ต้องเร่งด่วน และความคาดหวังจากตัวเอง และผู้อื่นทำให้ต้นเริ่มรู้สึกถึงภาระที่หนักหน่วงขึ้นทุกวัน ความเครียดสะสม จนทำให้ต้นรู้สึกว่า ชีวิตไม่มีความสุข และไม่มีพลังในการทำงานเลย วันหนึ่งต้นได้พบกับชายชราคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายชราผู้นี้มีใบหน้าเปื้อนยิ้มเสมอ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัว ต้นจึงเดินเข้าไปถามว่า คุณลุงทำไมถึงดูผ่อนคลายและมีความสุขอยู่เสมอ คุณไม่เคยเครียดหรือเหนื่อยกับชีวิตบ้างหรือ ชายชราหัวเราะเล็กน้อยและกล่าวว่า เคยสิ ลุงเคยเครียดมากๆตอนหนุ่มๆเหมือนที่เธอเป็น แต่ลุงได้เรียนรู้ว่า ความเครียดมันเหมือนกับถังน้ำ เธอลองคิดว่าถ้าเธอถือถังน้ำนานๆ แค่นาทีเดียว เธอก็คงทนไหว แต่ถ้าเธอถือไว้1 ชั่วโมง เธอจะเริ่มรู้สึกเมื่อย ถ้าเธอถือไว้1 วัน ทั้งแขนและไหล่เธอคงจะชาและเจ็บปวด เหมือนกันกับความเครียด ถ้าเธอไม่ปล่อยวาง และถือมันไว้นาน มันจะทำให้เธอทุกข์ทรมานมากขึ้นทุกที ต้นได้ฟังคำพูดนั้นแล้วก็เข้าใจ เขาเริ่มหาวิธีปล่อยวางความเครียดโดยการจัดเวลาให้กับตนเอง ให้เวลากับการพักผ่อน การออกกำลังกาย และหันมามองชีวิตในมุมที่เรียบง่ายขึ้น และค่อยๆเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเหมือนกับที่ชายชราพูดไว้ เรื่องเล่านี้ ชี้ให้เห็นถึงการรับมือกับความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการปล่อยวางและการดูแลตัวเอง อาจนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน โดยการฝึกสมาธิทำกิจกรรมที่ชอบ หรือตั้งเป้าหมายใหม่เพื่อสร้างพลังบวกในชีวิต